สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาเจอกันครับกับทีมงานนะครับปากชมอิเล็กแอนด์โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็มาติดปั๊ม สองแรงนะครับของเคนโต้นะครับ ปั๊มสองแรงครับท่อออกสองนิ้วนะครับหย่อนลึก ห้าท่อนนะครับบ่อนี้ ดูดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับน้ำก็ไม่ขาดนะครับถือว่าน้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับ นี่ น้ำออกเต็มท่อสองนิ้วนะครับออกแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับชุด control นะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้ฝังท่อนะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำเทแล้วครับเดี๋ยวให้มันขุดง่ายๆนะมันเป็นหินนะครับ เดี๋ยวฝังท่อนะครับร้อยท่อเลยครับ เดินท่อมาไกล พอสมควรครับนี่ครับต้องติดไว้ตรงนี้ครับพื้นที่นะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นสวนยางนะครับก็เลยต้องได้ เอาออกไปไว้ตรงนู้นนะครับ ชุดแปดแผงนะครับตรงนี้ อนุกรมสี่นะครับแล้วก็มาขนาน สอง string นะครับสี่แผงสอง string นะครับ นี่ก็เป็นงานติดตั้งนะครับมีตู้ control นะครับ นี่ เดินท่อ นะครับอันนี้แท่งกาวนะครับแท่งกาวต่อแท่งกาวให้นะครับมีกันฟ้านะครับ มีกันฟ้ามีเบรกเกอร์นะครับตอนนี้ปั๊มก็ทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ รอบนะครับ กระแสนะครับ แปดจุดเก้า แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับโวลต์นะครับ นี่ แผง poly นะครับสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ poly half cell นะครับ นี่ครับอีกชุดหนึ่งนะครับ โยงไปเลยครับนี่ สองชุดนะครับเพราะว่ามันเอามาไม่ได้นะครับ ถ้าแปดแผงครับใส่รถมาไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ โน่นนะครับ ปั๊มอยู่โน่นนะครับ น้ำออกแรงๆเลยนะครับ ดวงอาทิตย์ก็อยู่โน่นนะครับดวงอาทิตย์โน่นนะครับ โน่นนะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับวันนี้อากาศดีนะครับ นี่ปล่อยน้ำลงสระนะครับแล้วก็ดันขึ้นเขานะครับ ตัวนี้สเปค หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดันขึ้นเขาได้สบายนะครับแท้งก็อยู่ห่างจากบ่อนะครับขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแท้งน้ำนะครับ เป็น เอียงนะครับ เอ่อถ้าเป็นความสูงเอียงก็ประมาณสักสี่สิบห้าองศาได้นะครับ สูบขึ้นไปนะครับ นี่ เทฐานเสาให้นะครับใช้ปูน เอ่อ ปูนแดงนะครับเขาเรียกว่าปูนแดงปูนฟอร์แลนด์นะครับฟอร์แลนด์ สำหรับโครงสร้างโดยเฉพาะนะครับนี่ นี่นะครับ นี่โซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ชอบมากเลยนะครับแดดอ่อนๆก็ยังน้ำไหลแรงนะครับ นี่การต่อนะครับการติดตั้งเก็บสายก็ประมาณนี้นะครับ เก็บสายให้ด้วยนะครับ นี่ ชุด control ก็อยู่ตู้เดียวกันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเหลือ งานก็คือเหลือนะครับ ฝัง นะครับสายไฟร้อยท่อนะครับมาหากล่อง control ตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบเมตรได้นะครับสี่สิบเมตรได้นะครับ ตรงนู้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันใหม่นะครับว่ามันแรงไหมนะครับ นี่ปล่อยลงสระนะครับไปก่อน เดี๋ยวลูกค้ามาทำระบบนะครับ ต่อน้ำขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ นี่นะครับ ดูน้ำอีกทีนะครับน้ำแรงๆนะครับ การติดตั้งรับประกันหนึ่งปีนะครับปั๊มรับประกันหนึ่งปีนะครับ นี่ หย่อนลึกห้าท่อนนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับไม่ได้รีดเลยนะครับ โอเคเนาะ นี่นะครับ ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สามนะครับ ร้านปากชมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แอนโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ